สภาวะเศรษฐกิจยังคงตกต่ำราคาน้ำมันราคาแร่ธาตุนะครับและก็ราคาแก๊สกำลังพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นเองนี่คือ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วี หก News นะครับ วันนี้นะฮะประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศฮะการต่างประเทศต้องจับตามองให้ดีฮะเพราะว่าสภาวะเศรษฐกิจ สงครามนะครับเรื่องของกิจการกีดกันทางการค้าของมหาอำนาจกำลังเป็นประเด็นที่ถูกจับตามองและกำลังส่งผลกระทบไปทั่วโลกเลยทีเดียว ไดฮัตสุฮะมีการแต่งรถหลอกปรากฏว่าถูกจับได้เรื่องการทดสอบการชนส่งผลทำให้ อาติฟนะครับยาริสแล้วก็โตโยต้าในประเทศไทยได้รับผลกระทบไปด้วย ไดฮัตสุบริษัทในเครือโตโยต้ามอเตอร์คอร์ปนะครับ ออกมายอมรับว่าพวกเขา ปรับแต่งชิ้นส่วนประตูเพื่อให้ผ่านการทดสอบ การชนด้านข้างส่งผลกระทบต่อขนาด รถยนต์ขนาดเล็กนะครับ แปดหมื่นแปดพัน คันที่จำหน่ายภายใต้แบรนด์โตโยต้า รวมถึง ยาริสและก็อาทิฟนะครับที่วางจำหน่ายในประเทศไทยด้วยนะครับไดฮัตสุระบุว่าแผงประตูด้านข้างนะด้านในของรถที่ทดสอบได้ถูกนำเป็นรอยบากไว้ไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดในการทดสอบ ชนด้านข้างเช่นความเป็นไปได้ที่อาจจะมี แง่มแหลมๆยื่นออกมาจนเป็นอันตรายต่อผู้โดยสารเมื่อถูกชนและถุงลมดีดออก นะครับอย่างไรก็ตามโตโยต้ากล่าวว่าพวกเขายังไม่รับ รายงานอุบัติเหตุหรือรับบาดเจ็บจากผลที่มีความผิดพลาดจากเหตุการณ์ครั้งนี้ นะครับในขณะที่แค่เพื่อนบ้านโวยนะฮะซ้อมยิงปืนเสียงดังนะฮะชายบุกสังหารห้าราย ในสหรัฐอเมริการวมถึงเด็กแปดขวบด้วย มือปืนรายหนึ่งก่อเหตุยิงเพื่อนบ้านเสียชีวิตห้ารายในนั้นก็รวมถึงเด็กแปดขวบ หลังเพื่อนบ้านขอให้เขาหยุดซ้อมยิงปืนในระหว่าง ยิงอยู่ที่บริเวณลานหน้าบ้านของเขาในเมืองคลิฟแลนด์รัฐเท็กซัสจากการเปิดเผยของ นายอำเภอซานซินโตนะครับซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาค่อนข้างจะบ่อยการลักษณะใกล้เคียงกันนี้นะครับโดยเฉพาะการกราดยิง อีกเหตุการณ์หนึ่งฮะก็น้องสาวคนสวยของ คิมจองอึนก็สับประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับขู่จะยกระดับคลังแสง นิวเคลียร์ทำการตอบโต้ปฏิกิริยาสหรัฐอเมริกาและก็เกาหลีใต้ น้องสาวผู้ทรงอิทธิพลของคิมจองอึนผู้นำของเกาหลีเหนือ โวยวายใส่ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาต่อกรณีการข่มขู่ทางนิวเคลียร์ ระบุมันเป็นภาวะเลอะเลือนของคนชรานะครับ ประเทศของเธอจะตอบโต้ด้วยการยกระดับคลังแสงปรมาณูความคิดเห็นของคิมโจยองนะครับที่เผยแพร่โดยสื่อมวลชนของรัฐถือเป็นปฏิกิริยาการตอบสนองอย่างเป็นทางการครั้งแรกของเกาหลีเหนือที่มีต่อการประชุมเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาระหว่างโจไบเดนกับ ยุนซุกยอนนะฮะประธานาธิบดีของเกาหลีใต้ที่ประกาศยกระดับการปราบปรามเปียงยางในนั้นก็รวมถึงการพาดพิงประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา อย่างที่ไม่ค่อยพบเห็นหนักนะครับอย่างที่ไม่ค่อยพบเห็นนัก ในกลไกโฆษณาชวนเชื่อของทางฝั่งเกาหลีเหนือ ในขณะที่ เรื่องของวิกฤตแบงก์ยังไม่จบปรากฏว่าเอกชนล้มเหลวฟื้นฟู First Republic นะครับจนเจ้าที่มีการเรียกหารือด่วน เจ้าที่สหรัฐอเมริกากำลังดำเนินการอย่างเร่งด่วนในการช่วยเหลือธนาคาร First Republic ที่กำลังประสบปัญหาหลังจากที่ความพยายามของบริษัทในภาคเอกชนจนถึงตอนนี้ยังประสบกับความล้มเหลวนะครับตามรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์ รอยเตอร์อ้างอิงแหล่งข่าวฮะระบุว่าบริษัทฝากเงินนะครับหรือคลังธนาคารและธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาหรือเฟดได้มีการประชุมด่วนกับบริษัท การเงินทั้งหลายในช่วงไม่กี่วันข้างหน้าในความพยายามมอบ สายช่วยชีวิตแก่ ธนาคาร First Republic นะครับแหล่งข่าวอ้างว่าย่างกร้าวดังกล่าวอาจจะเปิดทางให้ ฝ่ายต่างๆเข้ามามีส่วนร่วมเพิ่มเติมในนั้นก็รวมถึงสถาบันการเงิน ทั้งหลายและบรรดาบริษัทอย่างไรก็ตามแหล่งข่าวบอกว่ายังไม่เป็นที่ชัดเจนว่า รัฐบาลกำลังพิจารณามีส่วนร่วมในการช่วยเหลือธนาคาร First Republic ของภาคเอกชนด้วยหรือไม่พร้อมเน้นย้ำว่าเจ้าที่สหรัฐอเมริกานะครับ มอง ข้อตกลง ภาคเอกชนว่าเป็นหนทางที่ดีกว่าดีกว่าบรรษัทนะประกันเงินฝากของสหรัฐอเมริกาจะเข้ามาพิทักษ์ First Republic ก็จะให้ธนาคารเล็ก นะไปอยู่ในอาณัติของธนาคารใหญ่ให้ธนาคารใหญ่มาซื้อไปซะหวังว่าจะหยุดปัญหาในขณะที่ผวาหุ่นยนต์ ครอบครองโลกปรากฏว่านะครับสมาชิก คองเกรสนะก็เสนอข้อห้ามใช้ เอ ไอ เข้ามาใช้ในกองทัพและคลังแสง สมาชิกวุฒิสภาสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐอเมริกาแสดงความกังวลเกี่ยวความเป็นไปได้ในการใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ในคลังแสงนิวเคลียร์ของสหรัฐอเมริกา โดยเนโดยแนะว่านะครับเทคโนโลยีดังกล่าวไม่ควรถูกวางสถานะให้ยิงหัวรบนิวเคลียร์ได้ด้วยตนเอง สวและสสจาก เดโมแครตสามรายและรีพับลิกันหนึ่งรายเสนอร่างกฎหมายที่เรียกร้องให้แบน เอ ไอ จากการถูกใช้งานในแนวทางหนึ่งที่อาจจะนำไปสู่การปล่อยอาวุธนิวเคลียร์ และถ้าผ่านความเห็นชอบและประกาศบังคับใช้กฎหมายฉบับนี้จะถูก รวมเข้ากับนโยบายหนึ่งของกระทรวงกลาโหมหรือเพนตากอนในปัจจุบันซึ่งกำหนดให้มนุษย์ต้องอยู่ในวงในในการตัดสินใจในการยิงนิวเคลียร์ซึ่งนี้ก็ช่วงนี้ก็พูดกันมากเรื่องของยิงการยิงนิวเคลียร์ เพราะมีความรุนแรงที่มีโอกาสจะสูงขึ้น ในขณะที่สื่อของสหรัฐอเมริกามีการเปิดเผยว่าเตรียมพร้อมซ้อมรบจำลองตอบโต้จีนบุกยึดไต้หวัน มีรายงานว่ากองบัญชาการปฏิบัติการพิเศษของสหรัฐอเมริกา ได้ทำการซ้อมรบจำลองตอบโต้จีนบุกยึดไต้หวันเป็นครั้งแรกสะท้อนว่าวอชิงตันเริ่มมีความกังวลมากขึ้น เรื่อยๆว่าปักกิ่งอาจจะใช้ความพยายามนำกำลังนะครับเข้าควบคุมแดนปกครองตนเองแห่งนี้ นะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็โวยรัสเซีย นะครับบอกว่าปั่นไม่หยุดยั่ว การสู้รบประชิดเครื่องบินขับไล่ของสหรัฐอเมริกัน พวกนักบินรัสเซียนะครับพยายาม dogfight หรือการต่อสู้ระยะประชิดกับเครื่องบินรบของอเมริกันที่ จากคำกล่าวอ้างของโฆษก กองบัญชาการกลางของสหรัฐอเมริการายหนึ่งที่ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น พร้อมประณามมันเป็นส่วนหนึ่งของพฤติกรรมที่ก้าวร้าว เกิดขึ้นเรื่อยๆของมอสโกนะครับโฆษกบัญชาการกลางของสหรัฐอเมริการะบุว่าการยั่วยุดังกล่าวเป็นหนึ่งในพฤติกรรมก้าวร้าวต่างๆ ของนักบินรัสเซียที่พบเห็นได้หลายต่อหลายตัวอย่างเมื่อไม่นานมานี้นะครับเจ้าที่สหรัฐอเมริกายังบอกกับ ซี เอ็น เอ็น ว่าดูเหมือนว่านักบินของรัสเซียไม่ได้พยายามยิงเครื่องบินรบของอเมริกัน แต่พวกเขาพยายามยั่วยุสหรัฐอเมริกาและลากเราเข้าสู่เหตุการณ์ ระหว่างประเทศนะหลังจากที่สหรัฐอเมริกาเข้าไปจุ้นเหตุการณ์ในรัสเซีย ในขณะที่กองทัพซูดานกลับลำห้าม พลเมืองของอังกฤษนะครับขึ้นไฟสุดท้ายส่วนอเมริกันนะส่งโดรนติดมิสไซล์ประกบ ขบวนคอนวอยอเมริกันอพยพ ออกนะครับส่วนหนึ่งร้อยสามสิบสองคนไทย ถึงนะกรุงเทพเป็นที่เรียบร้อย สำนักข่าวเอเจนซี่กับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่ากองทัพซูดานขวางพลเรือนอังกฤษห้ามขึ้นไฟล์สุดท้ายของการออกจากกรุงคาร์ทูม หลังอพยพไปแล้ว หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด คนขณะที่สหรัฐอเมริกาส่งโดรนมิสไซล์ประกบ ขบวนคอนวอยพลเมืองอเมริกันหลายร้อยคนอพยพทั้งทางบกอากาศและทางทะเล ออกนอกประเทศหลังเสียชีวิตไปแล้วสองรายส่วนพลเมืองไทยหนึ่งร้อยสามสิบสองรายกลับถึงกรุงเทพ นะครับจากซูดานอย่างปลอดภัยท่ามกลางการสู้รบยังคงดุเดือดกลางเมืองหลวงแต่เหล่านักการทูตทั้งหลายเปิดช่องทางมากมายในการเจรจาเพื่อจะยุติเหตุการณ์แล้วก็ให้คนหนีออกมา จากนอกประเทศ ในขณะที่วากเนอร์นะครับมีสิทธิ์หันหลังให้สงครามยูเครนนะครับหลัง พริโกชินงัดข้อซอยกูนะครับภาพถ่ายดาวเทียมตะวันตกเปิดปูตินส่งกำลังใจ โอบประชิดแนวรบโจมตีนะครับเตรียมโจมตีครั้งใหญ่ในขณะที่เซเลนสกี้ก็กล้าวมีการ ปืนพกส่วนตัวเข้าสู้ตายคาฐานที่มั่น สำนักข่าวเอเจนซี่รอยเตอร์ เอ พี รายงานตรงกันนะครับว่าผู้บัญชาการทหารรับจ้างวากเนอร์นะครับได้ให้สัมภาษณ์ด้วยตนเอง สุดทนไม่อาจจะเห็นกองกำลังวากเนอร์ออกไปสู้รบในสงครามยูเครนหลังเกิดงัดข้อกับรัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซีย อ้างปิดกั้นการสนับสนุนกระสุนกำลังคนนะครับภาพถ่ายดาวเทียมตะวันตกล่าสุดนะครับปูตินส่งขุมกำลังจำนวนมากประชิดแนวหน้า ในตะวันออกเฉียงใต้ ทางตะวันออกและข้ามพรมแดนแผ่นดินเชื่อมต่อครัสเมียกับแผ่นดินใหญ่ของยูเครน ท่ามกลางผู้นำของยูเครนเปิดเผยถึง การช่วยต้นสงครามตั้งใจพร้อมสู้ตายคาฐานที่มั่นในกรุงเคียฟนะครับมีปืนพกติดตัวใช้แน่หากรัสเซียบุกส่วนนาโต้ประกาศส่ง ยานยนต์ต่อสู้กับยูเครนนะฮะขอไปฮะต่อสู้ให้กับยูเครนแล้วจำนวน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตามสัญญา นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งปรากฏว่าในฟิลิปปินส์ก็มีการจัดการเลือกตั้งเปิดตัวการลงคะแนนที่หน่วยเลือกตั้งวันแรก คนไทยในฟิลิปปินส์ลงคะแนนขอไปฮะฟิลิปปินส์เปิดลงคะแนนหน่วยเลือกตั้งวันแรก คนไทยในฟิลิปปินส์นะครับลงคะแนนเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับที่หน่วยเลือกตั้งเคลื่อนที่วันแรกที่เมืองเซบู เพราะไม่มีเลือกตั้งทางไปรษณีย์ในวันที่ หนึ่งถึงสาม พฤษภาคม เปิดลงคะแนนเสียงที่สถานทูตนะครับ อีกเหตุการณ์หนึ่งก็ปรากฏว่าเกิดกราดยิงใน รัฐเท็กซัสนะฮะซึ่งก็มีเด็ก แปด ขวบเสียชีวิตไปด้วย นะครับในขณะที่คนไทยในเนเธอร์แลนด์นะครับก็มาต่อแถว เลือกตั้งนอกราชอาณาจักรก็เป็นไปด้วยความคึกคัก คนไทยในเนเธอร์แลนด์ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกราชอาณาจักรเป็นวันแรก คึกคักเปิดหีบเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในปีนี้ ในขณะที่อดีตนายกรัฐมนตรีเตือนความขัดแย้งในซูดานจะเลวร้ายนะครับกว่าสงครามในซีเรีย อดีตนายกรัฐมนตรีซูดานเตือน กองทหารนะครับสองฝ่ายรบกันเองในประเทศซูดานเสียชีวิตไปแล้วกว่าครึ่งพัน จะก่อความหายนะและเลวร้ายมากกว่าสงครามในซีเรีย และก็ลิเบียนะครับด้วยซ้ำไป ในเชิงปรากฏการณ์นะตอนนี้ก็ปรากฏว่ามีการ ทำทีนะซ้อมรบแล้วก็มีการจำลองเหตุการณ์ว่าถ้าจีนเข้าทำการบุกยึด นะครับในฝั่งของไต้หวันนั้นสหรัฐจะทำการช่วยเหลืออย่างไร นะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่ไช่อินเหวินเนี่ยประธานาธิบดีของสหรัฐ ประธานาธิบดีของไต้หวันได้เดินทางไปพบกับประธานรัฐสภาของทางฝั่งสหรัฐอเมริกา และต่อมาก็จะมีบริษัทค้าอาวุธเดินทางมาพบกับประธานาธิบดีไช่อินเหวินที่ไต้หวัน นะครับที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาก็มีการประเมินสถานการณ์แล้วนะครับว่าถ้ามีการเกิดสงครามขึ้นมา แนวท้องฟ้าเนี่ยของไต้หวันจะถูกยึดเป็นกรณีแรกและถ้าเกิดสงครามขึ้นมาสิ่งที่ตามมานะครับหนี ไม่พ้นนะครับที่ไต้หวันจะถูกยึดได้โดยง่าย เกมที่สหรัฐอเมริกาทำตอนนี้ก็เพื่อที่จะเร่งให้ประเทศเพื่อนบ้าน เร่งให้ไต้หวันนั้นซื้ออาวุธจากฝั่งสหรัฐอเมริกันนั้นมากขึ้น ส่วนสงครามในยูเครนจนถึงขณะนี้ต้องยอมรับนะฮะข่าวพยายามที่จะไปดิสเครดิต ทางวลาดิเมียร์ปูตินนะฮะเรื่องของกลุ่มวักเนอร์ซึ่งเป็นกองกำลังสำคัญนะที่เข้ายึดอย่างน้อยสี่เมือง ได้เป็นที่เรียบร้อยซึ่งเป็นบริษัทเอกชนพยายามดิสเครดิตว่าเกิดความขัดแย้งกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นะครับของทางฝั่งรัสเซียแต่จนถึงขนาดนี้กลุ่มวักเนอร์ยังคงทำหน้าที่ต่อไปและส่งผลทำให้ยูเครนนั้นเข้าสู่กระบวนการพ่ายแพ้ สิ่งที่มีการวิตกอย่างมากฮะเรื่อง ธนาคารนะซึ่งธนาคารตอนนี้ก็ไม่จบไม่สิ้นวิกฤตก็กำลังบานปลาย นะครับ First Republic ซึ่งตอนนี้ เฟดหรือธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาได้มีการประชุมหารือกันนะเพื่อที่จะหาทางออกว่าจะทำอย่างไรแต่ที่ผ่านมานะครับ Signature Bank นะครับแล้วก็อีกหนึ่งธนาคารก็มีการให้ธนาคารใหญ่ไปทำการซื้อธนาคารเล็ก แต่จนถึงขณะนี้พอยิ่งซื้อก็ยิ่งบานปลายฮะยิ่งส่งผลทำให้ธนาคารใหญ่นั้นมีผลกระทบไปด้วย ตอนนี้สหรัฐอเมริกาพยายามจะไม่ใช้เงินฟื้นฟูธนาคารมาให้อุดหนุนกับ First Republic นะครับพยายามจะให้มีธนาคารใหญ่ไปซื้อธนาคารเล็ก แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้วสิ่งที่สหรัฐอเมริกาทำอยู่ตอนนี้เป็นการเดินมาหลักผิดทางผมเคยบอกแต่แรกว่าตั้งแต่ธนาคารแห่งแรกนะ นะครับที่ล้มลงไปปรากฏว่าใช้เงินส่วนนี้ให้ธนาคารใหญ่มาซื้อธนาคารเล็ก พอเกิดเหตุการณ์ที่สองก็ใช้ลักษณะเดียวกันวันนี้ First Republic เป็นธนาคารที่สาม นะและมีแนวโน้มจะเป็นธนาคารที่สี่ที่ห้าตามมาถ้าบอกว่าเพื่อไม่ให้หลีกเลี่ยง นะครับ First Republic เผชิญชะตาเดียวกันนะบรรดาสถาบันทางการเงินชั้นนำของสหรัฐอเมริกา เมื่อเดือนที่แล้วได้อัด เงินฉีดอัดฉีดเงินฝากเข้าไป สามหมื่น ดอลลาร์สหรัฐเพื่อพยุงสภาพคล่องของธนาคารแห่งนี้อย่างไรก็ตามฮะความพยายามดังกล่าวซึ่งชี้เป้าหมายเสริมความเชื่อมั่นแก่ธนาคารของประเทศ จนถึงตอนนี้ดูเหมือนว่าจะประสบกับความล้มเหลวในขณะที่หุ้นของ First Republic จากเดิมร่วง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ร่วงมาถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนั่นหมายความว่าหลักที่สหรัฐอเมริกาทำอยู่โดยเฉพาะสงครามทางการค้าสงครามอาวุธ และสงครามเศรษฐกิจตอนนี้ไม่ประสบความสำเร็จ นะครับมีแต่ปัญหาตามมาแต่การที่เขาเร่งทำสงครามที่เรียกว่า สงครามอาวุธให้มากขึ้นก็หวังจะได้ทองนะเพราะว่าเวลาทำสงครามขึ้นมาทองจะเป็นส่วนสำคัญและหวังว่าทอง จะใช้มาในการค้ำประกัน จาก ธนาคารของเขาซึ่งจะสามารถสร้างความเชื่อมั่นกลับมาซึ่งตอนนี้ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายจึงมีการเปิดสมรภูมิ นะครับไม่ว่าจะเป็นซีเรียไม่ว่าจะเป็นซูดานและพยายามขยายสมรภูมิไปที่ไต้หวัน แต่จนถึงขณะนี้สหรัฐอเมริกายังคงอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากอัตราเงินเฟ้อยังคงพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง สภาวะเศรษฐกิจยังคงตกต่ำราคาน้ำมันราคาแร่ธาตุนะครับราคาราคาแก๊สกำลังพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูลทะเลิงถวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินปินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่สิบ ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด
แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่สิบ
สารงานพระราชบิดา ขอรัชกาลที่สิบทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน